เราจะไปดูนกนะคะทุกคน เมื่อกี้เห็นนก เห็นนกพิราบก็เลยจะลงไปดูนกนะคะ มาถ่ายน้องนกจ้า มาถ่ายน้องนกจ้า น้องนกทำอะไรกันคะ พี่มะลิขอถ่ายหน่อยนะคะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ บินสวยๆหน่อยเร็ว อู้ สวยจังเลย ขอบคุณนะคะน้องนก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องนกมากนะคะ โอ้โห แบบบินสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องนกสวยจังเลย จับอยู่ตรงเสาด้วย จับอยู่ตรงเสา เพื่อนๆเห็นไหมคะ อู้ น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องนกมากนะคะ บินไปแล้ว บินไปแล้ว เดี๋ยวดูพระอาทิตย์อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ตรงนี้อยู่ขอบอ่างมาบประชันนะคะ ตรงนี้จะอยู่ตรงขอบอ่างมาบประชันนะคะ แล้วก็จะเห็นแสงรำไรของพระอาทิตย์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้พี่มะลิก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่มะลิหาคลิปสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า